โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
นึกไม่ใช่ห้าสิบแท่งอ่ะ
เออยี่สิบบาทไง เดี๋ยวนี่บอกเพื่อนมาอย่างครับ เพื่อนรู้ยัง
เพื่อนเพื่อนสายไฟ เอ้ยไม่ใช่ลูกปูนลูกปูน ตอน
ใครแวะมารับปิ่นที่แลนด์ไทยอาร์ได้ไหม
ตอนนี้เขามีห้าคนเอง
ดีเธอ
ใช่เขามีห้าคนเอง
เธอโชว์เลย
เดี๋ยวหนูยื้อไว้นะเพื่อน
ปิ่นเดี๋ยวปิ่นยืมรถพ่อไป
จะต่อยเขาหรือเปล่า
เกลมันบอกยื้อไว้ตลอดแต่มัน
หนูยื้ออยู่หนูยื้ออยู่
นะการที่เกลทำแบบนี้
เธอต่อยเขาหรือเปล่า
ช่วยอยู่บนรถ
ด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูโดนลุมจัดเลย
เด็กเลี้ยงแกะปะเนี่ย
ที่ไหนเกล
คือเลนเจอเกลพูดแบบเนี้ย
ปูนปูนปูนแล้วปูนปูน
ไปไป
แล้วบอกตายสามแล้วตายสามแล้ว
อยู่เท่า
ตายแล้วตายแล้ว
ทำไมเสียงมันขาดขาดวะไอ้เหี้ยปิงกู
เขาตายสามแล้วเขาตายสามแล้ว
ไม่ใช่ละ
จริง
เกลใช่ปะเนี่ย
ไอปิ่นเชื่อพี่ว่าไม่ใช่ พี่ผ่านมาแล้ว เชื่อพี่นะ เชื่อเลนเถอะ
มาเร็วมาเร็ว
เขาต้องบอกว่าให้เธอทำเป็นตายละ
หลุบปูนหลังสนอครับอ่าหลุบปูนหลังนี่หลังคุกหลังคุก
เรียกอะไร เรียกอะไร
เอ๊ะเหลี่ยมไงเหลี่ยม
อ๋อไม่ได้เรียกว่า
ไม่ได้เกลียน ถ้าเธอเกลียน
คือไม่เกลียน
ไม่เกลียน
เขาชุบกันอยู่นะ เขาจกไปยังอ่ะ พ่อเขาชุบกันแล้วเนี่ย
เธอบวชดีบวชอ่ะ
แก๊งชุบแก๊งแล้วอ่ะ
ไปบวชดี
ใครใครเขาพูดอะไรวะ
ทางขวาเลยเราอยู่ทางขวาเองนี่ เธอไปบวชดิ
ไม่เอา เขาตายแล้ว ดูเพื่อนมายังไหนดูดิ เธอปิดไฟหน้ารถด่วนเลย
ปิดยังไงเธอปิดยังไงเนี่ย อ๋อไม่ใช่
พี่เขาจกนานแล้วเขาจกนานแล้ว
จะเล่นไหมจะเล่น
ไปบวชเลยบวชเลย
เออเรื่องนี้เกลจะบวชเกลก็เอ้ยปิ่นกับปิ่นกับเกลลงแล้วนะมามามาอันนี้พูดจริงหนูไม่โกหกหนูไม่โกหกหนูไม่ได้ชื่อมิเกลมาเลยมาเลยหนูไม่โกหกครับ
เอาคนจกก่อน
เกลทำแบบนี้
มามามาหน่อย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 เขาไม่เยอะเขาไม่เยอะเราไหวเราไหว
เฮ้ย
ไม่ทันพี่
เต้เต้
เก็บ
ไม่เสร็จนะไม่เสร็จนะไม่เสร็จนะ
กันทำไม
แค่เหลือเก็บแค่เรา
เพื่อนเร็ว เพื่อนมาหาเดวด่วนเดวโดนอยู่
ตุ๊กตานี้ไปกับเธอเธอเรียนที่ไหนฉันจะรีบไปเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดถึงไข่เจียวไหม
เดี๋ยว พี่ตา คิดถึงเกียว เกิดมาทำไมเดวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดถึงไข่เจียว
ไข่เจียวเหรอ
โดนยิงเตะให้หน่อยครับ โดนยิง
เอาชุบก่อนนะ
โดนยิง
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ยิงขนาดยิงยิง ถูกแล้วยิงเลยไม่ต้องกักเลยยิงไปเลยกระสุนไปละหมื่น
กระสุนเยอะแล้วพี่กระสุนเยอะแล้ว
ตายเนี่ย
พี่ชุบเพื่อนด้วยค่ะ
ชุบปิ่นชุบปิ่น
เดี๋ยวชุบแล้วเดี๋ยวชุบแล้วแคนเลย พี่แคนได้หมดเลยเดี๋ยวชุบแล้วอยู่ข้างบน ชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ไอพี่วอตตายสองเลย
ชุบอยู่ชุบอยู่
อุ้ย โดนหน้าตาสินเตซี ชิปแล้วดูหน้าตาสินเตซี
ชาเกาะเกินใช่ไหม
ใช่หนูไม่มีเกาะ
มามา
โดนยิง
เพื่อนแปลงร่างเยอะ แต่หนูยิงก่อนให้นะหนูไม่ยิงนะเนี้ย
นึงครับครั้งนึง
ถูกพี่อย่ากันอย่ากันถูกอย่ากันถูกอย่าวิ่งถูกไม่ต้องยิงแล้วพี่
ไม่ต้องยิงนะ
โอเค
ข้างหน้าสองตี
ปัดวิ่งไปนู่น เพื่อนเราตายข้างนอกไหม
เย็นตายชุบพี่เย็นหน่อยชุบแล้ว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 
ลงมานะ
ตายชุบพี่ แล้วนะชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
โทษ
พี่น้อง
นะตรงนู้น
โอ้ยไม่ขึ้น
เอาปืนเขาหน่อย
เนี่ยอย่างแรง
เอาปืนเขาหน่อยได้ไหม
แล้วชุบแล้ว
ปืนเขาหน่อยเอาปืนเขาหน่อยเอาปืนเขาหน่อยเอาปืนเขาหน่อย
นี่ยังเคลียร์ไม่หมดเลยทำไมไปถม
เดี๋ยวกูสับให้
เพื่อน
เขาเจ็บ
พี่ชุบยา พี่หนูโดนซ้ำอ่ะ
ชุบเปแล้วหญิงชุบเปแล้ว
ฮัลโหลลูกพี่
โหล
วอเจ็ดเรียกวอแหวน
เล่นก่อนเล่นก่อน
โหลวอเจ็ดเรียกวอแหวน
วอเจ็ดเรียกวอแหวน
อันนี้เต็มเลย
เนี่ยมันโดนสองตี
วอเจ็ดเรียกวอแหวนวอเก้าเรียกวอสิบวอสิบเอ็ดเรียกวอสิบสองโหลไม่ไหวแล้วเว้ย
ไปไปไป โดนยิงเหมือนกันโดนยิงเหมือนกันข้างบนว่ะ
กูโดนเพื่อนยิงไงไอ้วินไอ้ทวินมันยิงกูทำไม
หลบหลบ
หลบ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 
กูตาย
ตายหนึ่งครับวอแหวนเรียกวอสอง ตายสองครับวอแหวนเรียกวอสาม ตายสี่ครับวอแหวนเรียกวอห้าหมดหมดหมด
ห่วย โอ้ แม่งโดนลูมา
ชุบลิฟ
ครับ
ชุบลิฟอยู่
มีแต่สีดำลุมเราอ่ะ
ชุบพี่ทวิตแล้ว ชุบพี่ฟอร์ดหน่อยชุบพี่ฟอร์ดหน่อยชุบพี่ฟอร์ดหน่อยเอ้ยเบบี้บีลี
อยู่ไมเฟรนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาไมเฟรนได้
เอาเอาตรงนี้หน่อยผ่านตรงนี้เขาชุบพี่สิบให้
เก็บทีละโซนหน่อย เก็บทีละโซนหน่อยเก็บริปเปอร์หน่อยเก็บริปเปอร์ให้หมด
ไปช่วยเพื่อนก่อน
โอเคค่ะ
พี่สั้นไป
ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ยโดนซีเหล่ง
ซีเหล่งสู้หลิงสองหลง
ผ่านผ่านผ่านเรื่องพี่ถีบเลย มาถีบเลยมาถีบแล้ว พาไปตรง
ตรงหัว
ชุบข้ามแล้ว
เอ้ยเอ้ยเขาจบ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 
เอ้ย เอ้ยไม่ต้องไม้ดิ
แค่แหละ กันหน่อยกันหน่อย ชุบชุบชุบต่อชุบต่อ
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วแคนเลยแคนเลยแคนเลย
ซ้ำเลยซ้ำเลย
แล้วกูเดิน
ไง
ตายปะ ชุบแล้ว
บันบันตัวชุบอ่อนหน่อยได้ไหม
ต่างระดับ
ช่วยเปิดไหมครับ
ไปไปไปกูไปกูไปกู
ไปให้หมอก็ได้ครับ
เอ้ยมึงไม่ปล่อยอ่ะ
เอาให้หมอแหละ
ถีบให้ไง
ใครผมไม่ต้องขึ้นแล้วเดี๋ยวสไลด์ลงมาเล่นเอง
เอ้า
ยังยังยัง
อีเหี้ยมาจ้ะ
มียัดเลยจะหมดแล้วน่ะ
ใครแทง
ยินชุบยัง
ชุบให้พี่
โอ้ตีนี้โดนซีเหล่ง
ชุบแก้วแล้ว
ชุบกระเป๋าเป็ดแล้วชุบกระเป๋าเป็ดแล้ว
ชุบแก้ว
พี่โฮปยังเอ้ยใช่ชุบพี่พัดยัง
เพื่อนเพื่อนไปเล่นด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน มาทางนี้มาทางนี้
ไม่เล่นนะ
ชุบแล้วชุบเพื่อนแล้วชุบหัวแรงแล้ว
ชุบเต้หน่อย
ชุบพี่เต้แล้ว
พี่หยินหน่อยชุบพี่หยิน
เดี๋ยวชุบแล้วพี่หิน
ปาให้
มาเล่นฝั่งนี้ก่อนนะเล่นฝั่งนี้ก่อน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์โซนตรงนี้ก่อนเคลียร์โซนตรงนี้ก่อนมามาเล่นทีละโซนเล่นทีละโซนนะเพื่อนกลับมาตามเสียงเพื่อนหน่อยนู่นน่ะตรงนู้นน่ะเฟยโดนไกลมาก
เต้ใจเย็นเต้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 
เฮ้ยกลับมาก่อนตามเสียงเล่นหน่อยมาเล่นตรงเพื่อน ตามเสียงเล่นหน่อยตรงนู้นน่ะกลับมากลับชุบไปลิสแล้วชุบไปลิสชุบไปลิสชุบปิ้นหน่อยชุบปิ้นหน่อย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบเพื่อนแล้ว
ฮัลโหลชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยกลับมากลับมา
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบแล้ว
เต้ตาย
ชุบเล่นอยู่
กูโดนเพื่อน
ชุบแล้วชุบพี่โรบินแล้ว
ชุบพี่เลนยัง
อะไรเขาลงมาไหน แปลเฟยมาหน่อยเฟยโดนกด
ตรงไหนอ่ะ เฟยโดนตรงไหน
ชุบเพื่อนต่อชุบเพื่อนต่อ
โดนแต่พี่
เอาแป๊บนึงไม่ต้องไปโถไปนะเดี๋ยวไปเอาศพแล้ว
ไม่ไม่เราไม่ต้องไป
โหลเซอร์ลีหมดเซอร์ลีหมดอย่าเพิ่งเล่นลีออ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 น
ชุบอยู่ชุบแล้ว
เซอร์ลีเซอร์ลีเซอร์ลีหมดเซอร์ลีหมดลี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 
รีเพื่อนเขารีเพื่อน
เย็นเย็นดิเย็นดิพี่เย็นดิ
ตายไหมตายไหมทำตายไหม
เกิดแล้วจ้า
มันเล่นยากอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นเนินอ่ะ
มีกูมีกูชุบละแต่เข้าหมด
ไม่ตาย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 โอเค
กดไว้ให้เดี๋ยวกดไว้
มันตายไหมน่ะระวังระวัง
เฟเฟยิงข้างนอกหน่อยเมื่อกี้มีข้างนอก
เซอร์ชุบเพื่อน
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
เซอร์ชุบเพื่อนหน่อยเซอร์
โดนยิงนะโดนยิงโดนยิงโดนยิง
โดนยิงนะไม่ตาย
เขามานะ
โรงพยาบาลเซอร์ดีเพื่อนหน่อยครับไปตายกันตรงไหนน่ะ
ไม้ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อยอ๋ออ๋อ
โดนยิงโดนยิง
ไม้ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อย
โอ้โดนบล็อก
ซ้ำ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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อย่าอย่ายิงตอนที่เขาถึงศพเพื่อนเขานะ
ชุบเขาชุบข้างบน
เพื่อน
สไลด์ลงมาหน่อยได้ไหมสไลด์
ซ้ำตรงนู้นสองสองคนเลยสองคนเลย
ฟอร์ดพี่ชุบมีแล้วนะฟอร์ดพี่ชุบมีแล้วนะชุบมาหน่อยชุบมาหน่อย
ชุบมาดิชุบมาดิ
โอเค
เซอร์ยุ
มาเล่นข้างในกลับมาเล่นข้างใน
โดนซ้ำนะ
ชุบมาหน่อยเซอร์
ตาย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 ไม่ตาย
ขึ้นไปเล่นข้างบนหมดดิขึ้นไปเล่นข้างบน
ชุบยูกิชุบยูกิแล้วชุบยูกิแล้ว
ชุบเกลหน่อยชุบเกลชุบเกลนะชุบเกล
ชุบชุบ
เฮ้ยมึงอย่าเล่นตรงนี้ดิมันเล่นยากไปเล่นตรงอื่น
ทำกลับมาทำกลับมาทำกลับมากลับมาเล่นข้างหลังกับ
ปิ่นชุบชุบปิ่น
เพื่อนเอาออกมาออกมาเล่นดิเพื่อนมาเล่นด้วยกันหน่อยเพื่อนหรอมาเล่นตรงนี้
มึง
มันเล่นยากอะดูที่ดิ
ไม่ต้องไปลง
ตายเดี๋ยวพี่ชุบเอง
ขึ้นไม่ได้
โอ้ที่มันเล่นยาก
พี่พี่ตีขนุนหน่อยลงไปนะลงไปชุบเพื่อนนะชุบไปหน่อยไปโดนข้างบนอ่ะ
เฟตายปะ
ชุบชุบไปแล้วไปแล้ว
ไม่ตายไม่ตายพี่ทำซ้ำเลย
ไปแล้วชุบไปแล้วข้างบนข้างบนข้างบนตายเพื่อนตาย
เดี๋ยวชุบแล้วพี่ปิ่นนะเดี๋ยวชุบแล้ว
ต่อเป็นหมดว่ะ
มองมองกว้างๆหน่อยชุบเพื่อน
ไม่มันตัวแข็ง
ชุบแก้วหน่อยชุบ
รีง่ายกว่าจะจบใช่ ถ้ามันเก็บไม่หมดตีนึงอ่ะ มันก็จะไม่จบไงประเด็น พอมีเพอร์กี้หนึ่งใกล้จบใกล้เก็บหมดแล้วแล้วก็มีอีกตีหนึ่งมาซ้อนเนี่ย
ลอยกูหน่อยพัดรอถีบไปหน่อยพัดถีบดิ
เดี๋ยวชุบแก้วให้เดี๋ยวชุบแก้วให้
บินบินเด้งหน่อยพี่บิน
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
พี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
ดูดิวิธีอื่นมาแก
ชุบเลยแล้วนะ
พี่จำน้องไม่ได้
มองมองเพื่อนหน่อยมองเพื่อนหน่อย
มองอยู่ ให้หนูมองใช่ไหม ไม่ได้ให้เล่น ไม่ต้องให้ชุบใช่ไหม
ดูชุบเฟแล้ว
เงียบ
ชุบเฟแล้วชุบเฟแล้วชุบเฟแล้ว
พี่ครับ
ชุบไทม์
ข้างล่างก่อนนะของเราอ่ะเซอร์
เออโทษโทษโทษ
โอ้ยพี่
คนเดียวดิคนเดียวดิคนเดียวดิ
ปล่อยกูปิดปล่อยกูปิดปล่อยกูปิดได้ยินไหมเพื่อน
มันโตมาละ
ไปมาไปมา
เฮ้ย
ไม่ออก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 
รู้ว่าเก่งไหมเพื่อนแต่รอเพื่อนเข้าเดียวคนเดียว
ฟังไม่ตรง
เฮ้ยใครชุบหน่อยดิที่ชุบหมด
เฮ้ยกูโดนเหตุ
เพื่อนก่อน
ที่ชุบหมดรีบเพื่อนหน่อย
ปิดชูเขาหน่อยข้างบนท่อ
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เอาดิปึ๊บ
อาวุธหาย
ที่กูตายวะ
เอาเพื่อนก่อนเบบี้บีเอาเพื่อนก่อนเด้งหน่อยเด้งหน่อย
เขาทำไมเนี่ย
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย
เล่นเล่นหนักเกินนะลอนโซเล่นหนักเกินเล่นหนักเกินเล่นหนักเกิน
ชุบเปอยู่ชุบเกียร์หน่อยเห็นเกลป่ะ
ข้างบนให้
ป่ะตรงท่อตรงท่อ
เกิดถึกทำเกิดป่ะ
โซเล่นเขาโดดลงไปแล้ว
ทำชุบเพื่อนต่อชุบเพื่อนต่อเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนชุบเกลยังชุบเกลแล้วชุบเกลแล้วแคนเซิลปล่อยเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวแคนนะให้เดี๋ยวแคน
เลยแคนเลยชุบแล้วชุบแล้ว
เดี๋ยวเกิดแล้ว
เกิดเกลเกิดไล่
นิ่งก็
เฮ้ยเซอร์ขึ้นมาดิ
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนอย่างเดียวเอาเพื่อนอย่างเดียว
ชูพี่เห็นชูพี่เห็นชูพี่เห็น
ใครโทรมาเอาหัวแม่งหัวไม่แตกวะไอ้เหี้ยใครมันโทรมาตอนนี้ดิ
ชุบไอริสแล้วนะชุบไอริสแล้วนะ
อาวุธเก็บเลย
ดูชุบดีไปดูชุบน้อง
ชุบทามหน่อยใครชุบทามยังชุบทามยัง
ชุบพี่เล่นหน่อยชุบพี่เล่นหน่อย
เฮ้ยโหลเพื่อนมึงกลับมารวมกัน
ไหน
ฮัลโหลเราเล่นเราเล่นลูปอยู่
ที่ไหนเล่นลูปที่ไหน
เล่นลูปที่ปูนอยู่แค่นี้ก่อนนะ เราบวชอยู่
สู้
โอเค
ติดลำมันนึงกูติดลำอยู่
พี่ที่ชุบหมดพี่ไอดีหมดเกล
พี่เล่นเลยพี่เล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้เอ้า
ไปแป๊บนึงนะไปเด้งหน่อยหนึ่งสองสามไปไว้
เห็นปะเห็นเพื่อนปะพี่บีโอ้โหวิ่งผ่านเพื่อน
ไม่ยินขึ้นเลยทำไม
ตัวชุบได้ละ
นี่หนูชุบมีแล้ว
เรามีน้อยจังอะ
กลับขึ้นไปกลับขึ้นไปกลับเอเอมินวิ่งขึ้นไปมินวิ่งขึ้นไปเลยไปเล่นด้านบนไปเล่นด้านบน
เกิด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 ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบใครชุบใคร
เดี๋ยวเกิด
พี่หินชุบชุบชุบพี่ควีนหน่อย ชุบต่อ
เอดีหมดแป๊บนึง
เดี๋ยวโดนยิงพี่หยินตายปะ
ไม่ตายค่ะไม่ตายลงคำลง
โอเคครับ
อะไร
ชูพี่คุยแล้ว
ตามเจ้ จบ
โดนยิงอีกแล้วอ่ะ
ชูทีมแล้วชูทีมแล้ว
เลยเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ซ้ำ
มีใครขุดวะ
พี่ชุบเพื่อนหน่อยชุบชุบเพื่อนได้หมดเลย
ตายอีกแล้ว ลุงเปลี่ยนมีดลุงเพื่อนจับแล้วหน่อยไหมน่ะ
โอ้เมื่อกี้กูจะสามมึงใจเย็นสิ
เจ็บ
โอ้
อะไรของพี่วะ
แม่งโรนัลโดจัด
เออ
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
ชุบใครตะ
หมดเมื่อกี้
เกิดแล้วลุงเกิดแล้วโอ้โห
โอ้กูโดนยิงไม่หยุดเลยแม่ยิงอยู่หน้าเนาะ
เห็นไหมน่ะ
ลุงทำเลยลุงทำ
เห็นเขาไหมน่ะ
อะไรวะกูยัดอยู่อ่ะ
กูจะไม่บ่นใครเลย
เราบันโทกับข้างในลงเลย
อุ้ยขอโทษ เอากูโดนใครตีเนี่ยทำไมกูไม่เห็นคน
ชุบพี่คุยละ ชุบพี่คุยแล้วนะ
แม่งกูตาแดงทั้งวันในนั้นน่ะ ไม่ต้องเล่นแล้วเว้ย โอ้ม เออ
อุ้ย
ชุบมิเกลแล้วชุบมิเกลแล้ว
ตายซะ
เกิดวะ
ไม่ไม่
เอ้าป๊อกกี้
พี่เขาชุบกันอยู่พี่
ครับ ได้ครับได้ได้
พี่
สีน้ำเงินออกนะสีน้ำเงินออกนะโอ้สีน้ำเงิน
ได้ไหม
พี่ชายด้วยใช่ไหมครับ
ของผม
เอ่อหมดแล้ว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  พี่เสื้อเสื้อ โอเคครับ เสื้อบัสเสื้อบัส
มาหน่อย
เฮียกูนั่งกูกินข้าวอยู่ โอ้ ขอโทษเพื่อนไม่รู้ Sorry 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 sorry
เขายังไม่หมด
แม่งกูวางจานไม่ทันเลย
ได้พี่ออกได้ไม่หมดออกได้ออกออก
โอเคออกมาแล้วออกแล้ว
คือหนูก็ถือจานข้าวกันแล้ว
เป็นหลานเหรอ ไอเกลเหรอ
จุนป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดถึงจูบ้าจังเลย
คิดถึงหนูเหมือนกัน
อ๋อจูบ้ามาอยู่นี่แล้วเหรอคะ
ได้ กัดกอดครับจุนหลาน
โดดโดดนะ
มี story อีกปะเนี่ย
เดี๋ยวว่ากอดอยู่ไหนนะ หนูไม่มี
ไม่มีแล้วเหรอ
ใช่โดดโดดค่ะคิดถึงจูบ้า
คิดถึงหนูเหมือนกันก็ว่าเราไม่ไม่เห็นเจอที่นู่นเลย
หนูมาอยู่ที่นี่ค่ะหนูมาทำแก๊งที่นี่
เก่งแล้วสู้ๆครับลูก
ขอบคุณค่ะ
ครับ บ๊ายบายเจอกันลูก
บ๊ายบายค่ะจุมม่า
ครับ
ปวดฟันอ่ะ
ถอดเสื้อทำไม ฮะ ถอดทำไม ถอดทำไม
เออเมื่อกี้
ฮะ
ฟังให้
เธอแกงเข้ามาเขาล้มหนีอยู่เมื่อกี้
อ๋ออ๋ออืมอ๋ออืม
ฮะ
เธอตรงนี้เติมน้ำมันได้ปะ
ไม่ได้เอ้ยถังขาวอ่ะเติมได้
เธอเติมให้หน่อยไหม
ไม่ได้มาปูน
เขาขับไม่ได้
แล้วทำไมไม่ไปช่วยแก๊งฮะ
อ๋อแก๊งคนเต็ม
ใครอุ้มมาปิ่น
เติมได้ไหมเติมไง
โอ้ อุ้มอ่ะ อาป้า
โอเคแล้วไปนึกว่าจะได้สองแสน
สองแสนไม่ใช่หรอ
คนเต็มเลย
อ้าวเขาเติมได้เยอะแล้วเธอมาเติมใหม่อีกรอบ เพื่อ
อะไรเธอบอกเขาชั่วเหรอ
เขาบอกว่าเพื่อ ทำเพื่อ ทำเพื่อ
เติมมันจะเต็มไหม แก๊งคนเต็มแล้วเธอ เขาเป็นส่วนเกินเนี่ย
คืออะไรคนเต็ม
ก็คือครบไงเออคือคน
เอ้ยนั่นเพื่อนเขาว่าเธอขวามือ
ไหน
นั่นน่ะขวามืออ่ะ
ฮัลโหลมีใครได้ยินปะ
ได้ยินนะ
<laughs>
เธอเธอเล่นกันตรงนี้เลย
ไปอยู่ไหนอ่ะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวดุ้ม
ขับรถไปมาพารถ
เกลไปส่งได้ไหม
แล้วข้างหน้าเพื่อนเราปะไม่ใช่
มีคนชุบเชยยัง
แต่เราก็รับเขาไปก็ได้นะ
เพื่อกดเคสมา
พี่คะไปไหนคะ
ไปพารถครับ ขอบคุณครับ
เธอพาไหนใกล้สุดตรงทะเล
ไปพาทะเลทรายค่ะ อุ้ยใครอุ้มกันถ่ายได้ อุ้ยอันนี้ถ่ายไม่ได้อันนี้จ่ายจ่ายแล้ว สิบเอ็ม
จะไปไหนอ่ะ
ไปกันหมดแล้วเหรอ
เราไม่ไปเดี๋ยวไปพาวรถกันอ่ะ
เกลเกลสองอะไรหรอ
ที่มากับไปไปหมด
ว้าวไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่อยู่หลังคุก
กันหมดแล้วใช่ไหมตรงหลุมปูนอ่ะ
พี่ทามมีรถไหม
นี่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับเกล
ครับ